อภิมหาความมันขั้นเทพกำลังจะอุบัติจัดหนักจัดใหญ่ ปันน้ำใจต้านภัยโควิด -19 ในงานหนาวดีๆที่บึงกาฬหนาวดีๆที่บึงกาฬงานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ จัดใหญ่ 7 วัน 7 คืน 28 ธันวาคม ถึง 3 มกราคมศกนี้ ณ บริเวณถนนข้าวเม่าริมโขง เขตเทศบาลอำเภอเมือง จังหวัดบึงกาฬอลังการกับขบวนคาราวานสินค้าราคาประหยัด สินค้าราคาโรงงาน พร้อมอาหารข้าวหวานของดีสี่ภาค ที่หลากหลายทั่วไทย จัดใหญ่จัดเต็ม ตื่นตาตื่นใจกับอภิมหาคอนเสิร์ตใหญ่ศิลปินดัง คับคั่งชมฟรีตลอดงาน 28 ธันวาคม ถึง 3 มกราคมศกนี้ พลาดไม่ได้ ในงานหนาวดีๆที่บึงกาฬ ณ บริเวณถนนข้าวเม่าริมโขง เขตเทศบาลอำเภอเมือง จังหวัดบึงกาฬ เบิกบานทั่วหน้าถาลมหนาวช็อปชิมชม อย่างปลอดภัย ร่วมใจสวมหน้ากากอนามัยวัดไข้ล้างมือ ณ บริเวณจุดคัดกรองก่อนเข้างานกันด้วยนะครับ แล้วมาสนุกกับอภิมหาคอนเสิร์ตใหญ่ ศิลปินดังอลังการแสงเสียงสีเวทีไฟ เต็มรูปแบบ 30 ธันวามาร่วมพิธีเปิดงานโดยประธานในพิธี ท่านดร.สงศักดิ์ทองศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย พร้อมร่วมระเบิดความมันสถานปัตตภีกับ 4 ศิลปินดังนำทีมโดยโฆษกชื่อดังนักร้องลูกคู่กัมพูรัชนี
ยามลมโชยมาพาใจหน่วงหนัก คิดถึงรักครั้งก่อนนั้นเคยรันจวน
ก่อนเราอยู่เคียงกันเราสุขใจฝันชิดชายชวน ห่างกันสุดคร่ำครวญหนาวลมกลับหวนรักไกล
พร้อมนักร้องสาวสวยขวัญใจมือมิก
กัน
กิ๊กรุ่งนภา
มาสร้างว่าแค่น้อนี่บอกคนที่เคยหักกันจะพยายามทำดีเพื่อให้ได้เป็นแฟนก็แค่เหงา มาสร้างว่าแค่น้อ
ปะทะนักร้องหนุ่มรูปหล่อเสียงดีขี้เล่นมันกันเต็มแม็กกับแซคชุมแพ
บ่แม่นมาวันละกะบ่ได้ใจนางวันแห่ลงดักดักใจนางไว้บ่ได้ เฮ็ดที่ปานได้ เล่นทาย ของขวัญจากใจฉันมอบแด่เธอ จากใจดวง
31 ธันวาคม ร่วมกิจกรรมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ โดยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธาน พร้อมเบิกบานกับสุดยอดคอนเสิร์ตชุดใหญ่ นักร้องหนุ่มในดวงใจ ไผ่พงศธ
ไปแล้วดีก็หนีทางไอ้ก็สงใจขอยายทนอยู่เป็นทุกข์ตาจะมีความสุขบ่ว่าเลยทางอาย
ร
เมื่ออยู่แล้วมันเป็นทุกข์ใจ อยู่ไปก็ไม่มีความหมาย ความรู้สึกที่เองก็อายแสนอายที่ดูแลเธอให้ดีที่สุดไม่ได้
หวงแขนมากับนักร้องสาวอัจฉริยะคนงาม อาร์มชุติมา
อดีตมันเคยพัง ปัจจุบันน้องเลยกลัวบ่ได้สัวที่น้องคบเลยๆก็แค่เตรียมตัวเตรียมใจจะหา ในวันนี้เคยมากับเพื่อนไม่ได้มากับแฟนดูมือได้ไหมจ๊ะ สุดยอด เสียจังใดจังสิได้เจ้ามาควงแขน
วันที่1 มกรามาเปิดศักราชแดนที่แฟนๆพอดีม่วนพลาดไม่ได้ กับคอนเสิร์ตใหญ่สามสาว เมจิราพร เนยพัศวรรณและพรจันทพร พร้อมเพลงดังข้ามปี ที่โดนใจแฟนๆ
แต่ถ้าเธอหูแล้ว เธอสิเลิกอยู่บ่ บ่ เฮาเลิกบ่ได้ก็คนมันหักหมดใจ ไปแล้ว
โควิดเอ้ยปานใดสิหนีไปเว้ยโคตรเบื่อเลย อยากเตยในผับในบาร์จะตายแล้วบ่ได้เลาะมาเกือบปีละ ปานใดนะ
วันที่2 มกรามางัดทางงัดเปิดศักราชความมันกับคอนเสิร์ตใหญ่ขวัญใจกระเทยเตยอาทิตย์บดินทร์
งัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดเอ้างัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดเอ้างัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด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 
ปะทะนักร้องสาวสวยเจ้าของเพลงดังบ่พอตายจื้อแน่ใจ ที่คุณรอคอย ออยเลอร์อารีรัตน์
เขามีคนใหม่ ชื่อแน่ใจสิเหตุจังไหนเขาก็ว่ากลับคืนมา ปล่อยเข้าไปโลดสายอย่าไปเสียดายหากห่างหลุดลอยไปชื่อแน่ใจอย่าไปเสียเวลาบ่ฮักก็คงบ่ตายแค่เสียใจที่เขาเตยละผ่านความเจ็บดึกที่ สำนีบ่พอตา
วันที่ 3 มกราคม ร่วมชมการแสดงของศิลปินวงคีตะกวี
แผ่วพริ้วปลิวลมรำเพยไหว เจ้าพลัดถิ่นฐานมาแสนไกล เจ้ามีผู้ใด ประคองพา
การแสดงของ To Be Number One และอลังการงานโชว์กับกายกรรมโชว์ควงไฟสุดยิ่งใหญ่ตระการตา พลาดไม่ได้ พลาดไม่ได้ ใหญ่ที่สุดในรอบปี ดีที่สุดในพ.ศ.นี้ กับขบวนคาราวานสินค้าดีราคาถูกราคาประหยัด สนองนโยบายรัฐลดรายจ่ายเพื่อพี่น้องประชาชน พร้อมชมฟรี สุดยอดคอนเสิร์ตใหญ่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ปันน้ำใจต้านภัยโควิด -19 ในงานหนาวดีๆ ที่บึงกาฬ 28 ธันวาคม ถึง 3 มกราคมศกนี้พบกัน ณ บริเวณ ถนนข้าวเม่าริมโขง เขตเทศบาลอำเภอเมือง จังหวัดบึงกาฬ สนุกสนานอย่างปลอดภัย ร่วมใจสวมหน้ากากอนามัยวัดไข้ล้างมือ ซื้อสินค้าผ่านแอปเป๋าตังใช้สิทธิ์คนละครึ่ง บัตรคนจน หรือเงินสดช็อปได้หมด ลดรายจ่ายเพื่อพี่น้องประชาชน คนบึงกาฬงานนี้จัดใหญ่ไม่ไประวัง จะคุยกับใครไม่รู้เรื่องนะครับ
ทั้งงัดเอางัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดเอางัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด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 